เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม พระองค์แรกและพระองค์เดียวในโลก
ครับสวัสดีครับผมนายไพบูลย์จันทอุทัยนะครับผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินปราจีนบุรีนะครับวันดินโลกนะครับตั้งขึ้นเพื่อให้เห็นความสำคัญของทรัพยากรดิน ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีตามมติขององค์กรสหประชาชาตินะครับ ซึ่งตรงกับวันพระราชสมภพของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งในปีนี้กรมพัฒนาที่ดิน ได้จัดขึ้น ที่ศูนย์ เซตล่านะครับหรือศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการในด้านดินนะครับซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 ถึง 8 ธันวาคมที่ผ่านมา แต่ในของสำนักงานสถานีบ้านดินปราจีนบุรีก็ได้จัดขึ้นในวันที่ 9 ธันวาคมในวันนี้นะครับซึ่งในงานนี้ก็จะมีการถ่ายทอดวิชาการทางด้านดินนะครับและด้านน้ำแล้วก็จะมี ศูนย์เรียนรู้ต่างๆภายในสถานีซึ่งให้ประชาชนหรือก็นักเรียนนักศึกษาที่มาร่วมงานดูเป็นจุดๆไปไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เรียนรู้ทางด้านหญ้าแฝกแล้วก็ศูนย์เรียนรู้ทางด้าน ทรัพยากรดินหรือว่า ดู หน้าตัดดินเป็นหลักแล้วก็ในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับของพัฒนาที่ดินพวกพอดต่างๆที่เราใช้กับผักหรือว่าจะเป็นทางด้านของ แปลงสาธิตในการใช้ปอเทืองในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมจัดนิทรรศการไม่ว่าจะเป็นทางประมงปศุสัตว์หรือแม้กระทั่งทางกสแล้วก็ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนแล้วก็มณฑลทหารบกที่ 12 ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับก็ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ศึกษาเกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้ภายในสถานีของเราอย่างเต็มที่เลยครับ
เป็นการจัดงานวันดินโลกนะครับ ซึ่งวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเนี่ย ถือว่าเป็นวันคล้ายวันพระสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็เป็นวันที่สหประชาชาตินะครับประกาศให้เป็นวันดินโลก นะครับ ซึ่งเป็นการประกาศวันนี้ ถือว่าเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับของรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ที่เป็นการท่านได้ทรงมีพระดำรินะครับ เกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียง หลายพันโครงการนะครับ 4-5 พันโครงการนะครับ รวมทั้งอันหนึ่งก็เรื่องของดินและก็น้ำนะครับ ซึ่งดินและน้ำเนี่ยถือเป็นรากฐานในการพัฒนาด้านการเกษตรของบ้านเรา นะครับ เกษตรกรที่ทำนานะครับ ก็ต้องดูคุณภาพของดินนะครับ คุณภาพของน้ำในการที่จะเพาะปลูก นะครับ ซึ่งต้องเรียนว่า พระองค์ท่านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของดินเนี่ยนะครับมีโครงการต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกนะครับปลูกเรื่องของโครงการแกล้งดินนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวดินเค็มต่างๆนะครับอันนี้เป็นโครงการตามพระดำริของพระองค์ท่านนะครับก็เรียนว่าการจัดงานของเราวันนี้นะครับเราได้เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับเชิญชวนนักเรียนนักศึกษานะครับได้เข้ามาดูนะครับเกี่ยวว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านในการแก้ไขปัญหาเรื่องของดิน นะครับว่าทำอย่างไรให้ดินนั้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับทำไงให้เราสามารถที่จะปลูกพืชโดยใช้เป็นสารชีวภาพนะครับอินทรีย์ชีวภาพในการที่ ทำให้ไม่เป็นการเพิ่มเรื่องของ คุณภาพการทำลายคุณภาพของ ดินต่างๆนะครับโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพอย่างเดียวครับ